ก็ให้ได้พักก่อนหน่อยเถอะ
เพราะอาจารย์ขับรถมาตอนในนี้เลยใช่ไหมมาถึงนี่ก็คือแต่งเลย
ใช่บายบายเลย ก็น่าจะถึงนี่สัก 3-4 โมงพยายามจะออกเที่ยง
ได้ค่ะได้ที่นี่ใช่ไหมเราจะเอาที่นี่ใช่ไหมไม่ SC ใช่ไหมที่นี่เนาะ
ที่นี่แหละที่นี่แหละ
เออที่นี่ก็ดีเพราะมันก็ใกล้ คือมองบนนะคะใช่
นู่นนี่นั่นดี อันนี้เราจะแต่งลุคบ่อยๆกันนะคะเพราะว่าเราผมเรายัง ไม่เหมาะกับการใส่วิกนะคะ ผมเรายังมีความ พี่ก๊อฟแต่งลุคชายเป็นหรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆ
แต่งลูกชายเป็นนี่แต่งรับชายได้ค่ะ แต่งเป็นรับชาย ลูกชายไม่ค่อยได้แต่แต่งเป็นรับชายได้ครับ
ทุกคนเคาะจอให้หน่อยค่ะทุกคนจ๋า รบกวนช่วยเคาะจอให้หน่อยได้ไหมมันจะได้แบบอันนี้ อันนี้มันเป็นช่องสำรอง
พี่อันนี้เป็นอันที่ซักแล้ว
อันไหน
อยู่ในอันนี้ เนี่ยที่เราไปซักกัน
โอเคโอเค
อันนี้ อันนั้นเดี๋ยวแยก จะได้ไม่งง
ดิว ดิว
เดี๋ยวมันเหม็น
ทุกคนเคาะจอให้ไหม
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เคาะจอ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  เปิดการมองเห็นกันไป ไม่มีกระจกเลยเหรอ รูเนี่ยนะเห็นมีร้านหนึ่งขายพวกแปรงพวกอะไรเยอะแยะมากมายพี่ก๊อฟร้านนั้นนะ
โอ้ย มันเป็นของถูก
อ้าว
แรงมากพูด
<laughs> เนาะร้านที่เราเข้าไปดูเนาะ
ใช่
ที่มันขายพวกไอ้นี่ว่าขนตรงขนตาใช่ไหม
เหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางเออ
เออไม่ได้โนอ่ะ
คนขายก็เป็นลูกสาว อันนี้อะไรแป้งแป้งฝุ่นเหรอ
แป้งฝุ่น ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นของผู้ชายของแม็กนะคะยี่ห้อแม็ก เมื่อกี้เราลงรองพื้นด้วยเลฟลอนนะคะต้องผสมเบอร์3กับเบอร์2เพราะว่าผู้ชายจะไม่หน้าขาวเกินค่ะแล้วก็จะไม่ดำเกินนะคะ ผู้ชาย
แต่งหน้าโทนแบบ ชายแท้ค่ะ ไปงานแบบเบาๆ
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ลบหน้าเลยใช่ไหมที่ไป
ไม่ได้ลบเลย
หน้าเนียนกิ๊กไปเลยเนาะ
วันนี้ก็เนี่ย
ที่ไปซื้อกระเป๋าอะนะ
วันนี้ก็ไม่ลบจ้า สวัสดีค่ะทุกคนเคาะจอให้ด้วยนะ
โอ้ยอะไรวะ
เดี๋ยววันนี้ได้อีก
ไปงานค่ะจะไปดูอะไรนะพี่ก๊อฟวันเนี้ย
วันนี้การประกวดมี International Queen ค่ะเป็นการประกวดของสาวประเภท2ที่รวมระดับประเทศ รวมกันระดับโลกใช่วันนี้เป็นรอบชุดประจำชาติแล้วก็ไปเดินดูพบปะผู้คนเพราะว่าเราเป็น
ระดับโลกของ
คนดังนะคะเป็นเซเลบแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่แพรรี่ไปช้อปปิ้งอีกค่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีนี่ค่ะ
เลิศ
มีเคาน์เตอร์แบรนด์อีกค่ะ อาจารย์จำได้ไหมที่
พี่ก็พาหนูไปซื้ออันนี้ไว้บ้างสีรองพื้นกับอะไรที่แบบ
วันนี้เลยไหม
หนูจะแบบไป
cushion ที่เราแต่งเอง
แบบ
cushion แบบที่ลงเสร็จแล้วจบเลยที่ไม่ต้องลงอะไรเลยเป็นแค่แบบว่าเขาเรียกว่า
แต่งเองน้อยๆอืม
cushion
นั่นแหละ
ใช่เป็น cushion ได้เดี๋ยวพาไปซื้อวันนี้แหละ
แล้วก็ cushion ตัวเดียวเลยเหรอไม่มีอะไรต่อเลย
ไม่เพราะ cushion มันไม่ต้องลงแป้ง
โอเค
cushion พอมันลงไปที่หน้าเสร็จมันจะกลายเป็นแป้งเลย
โอเค
อย่างนั้นดีกว่าซื้อแบบนั้นแล้วเราไม่ต้องมานั่งลง
แล้วก็สีผิวหนูนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปลองสีผิวของอาจารย์แล้วก็ลิปมันเราก็มีแล้วนี่ลิปมันเรา
สีแบบ มีคนบอกว่าอย่าแต่งสวยกว่าผู้เข้าประกวดวันนี้ไป look boy ๆค่ะทุกคนเพราะว่าเพิ่งทำผมมาผมยังใส่วิกไม่ได้ยังแต่งสาวไม่ได้ค่ะ
แต่งสาวมากไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวกราฟหลุด <laughs> ใช้ cushion ดีนะน้องนั่นแหละพี่บุ๋มหนูคิดว่าหนูต้องใช้แล้วเพื่อให้หน้ามัน
พี่บุ๋มปนัดดาเหรอ เอาไม่ใช่
ใช่ค่ะพี่บุ๋มปนัดดา พี่บุ๋มปนัดดามาคอมเมนต์จบ <laughs> ไหนมีกระจกเลยอ๋อ
ใช่ต้องใช้
เป็นช่างยังไงวะไม่มีกระจก
cushion นี่ไงกระจกเปิดสิ ต้องใช้ cushion
กระจกอะไรนะคุชชี่ดีออไปไหนแล้วอะ
แตกไง นี่เดี๋ยววันนี้ไปซื้อไงอาจารย์ก็ได้
ดำมากคล้ำมาก
ไม่แต่มันเนียนมันจะขาวกว่านี้มากไม่ได้แล้วอาจารย์เข้าใจไหมเวลาเราใช้แป้งเราต้องดูไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเขียว เนี่ยแต่ดั้งอะไม่ต้อง light หรอกเดี๋ยวจะต้อง light ดั้งอีกต้อง light เอง
หลายหน่อยหลายหน่อย
ไม่หมายถึงว่าอาจารย์แต่งเองต้อง light ไหม
ไม่ต้อง
เอ
เอาแค่ความเนียนถ้าแต่งเอง
อความเนียนก็แค่นั้นพอ cushion เนาะทุกคน cushion ก็พอ เราก็ไปดู cushion ของ Dior ก็ได้ของ
ดีๆหน่อยนะเอาแบบดีๆเลย
ของ Dior เลยก็ได้ของ Dior ต้องดีๆค่ะเพราะว่าปกติใช้พวก skincare ตอนนั้นไปซื้อหน้าก็เละไปแล้วรอบนึงค่ะ ไม่มันต้องเอาเครื่องสำอางที่เราใช้บ่อยๆทุกครั้งจริงๆอะก๊อฟใช้แม็กอันเนี้ยที่ใช้กับอาจารย์อะ
แล้วก็ต้องมีแป้งปัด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 หน่อยให้หนูแป้ง
ได้แป้งเป็นแป้งฝุ่นก็ได้เขาเรียกว่าแป้งเหรอ
ไม่ใช่อะไรนะไอ้ที่แปรงปัดให้มันเกลี่ยๆให้มันสวยๆต้องมีแปรงไหมต้องใช้แปรงไหม
ไม่ต้อง cushion มันไม่ต้องใช้แป้งแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าอาจารย์จะใช้แป้งอ่ะก็ได
cushion เสร็จแล้วก็แป้งหน่อย
้ แป้งใช้แป้งก็คือเป็นการเป็นแป้งเขาเรียกแป้งโปร่งแสงคุมความมันได้อย่างนั้นได้
นี่หัดแนะนำอะไรดีๆให้บ้างสิ
อย่างนั้นได้นี่เดี๋ยวก่อนจะแต่งชายแล้วหรองงมาก
ไม่มัน look everyday ไงเวลาเราแบบ
ใช่ถูกต้องมันต้องนิดนึงเพราะไม่งั้นหน้ามันจะไม่เนียนมันจะค้ำ
นิดนึง
นี่พี่ก๊อฟ
แล้ว ฮะ จบเห็นไหมเกาหลีแกเกาหลีเกาใจเกาแตะอีก
ไหน
เห็นปะเนี่ยเราก็ต้องปัดเฉดเดี๋ยวพอดูอาจารย์เอียงฝั่งนี้เห็นปะเห็นไหมให้หน้ามันมีมิติผู้ชายมันก็ต้องปัดเฉดปัดอะไรให้มันดูมีมิติเหนียงเราก็ต้องเก็บ เนี่ยเหนียงก็ต้องเก็บแต่นงเหนียงเริ่มดีขึ้นแล้ว เนียน เหนียงเราต้องเก็บนะคุณ เวลา
เนาะเริ่มดีขึ้น
ใช่เริ่มดีขึ้นเหนียงเราต้องเก็บ เนี่ย แต่ถ้าแต่งเองก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
มีคนบอกว่าโลชั่นมันจะเบากว่ารองพื้นทาแล้วเนียนเลย
โลชั่น
cushion หรือเปล่าพูดถึง cushion หรือเปล่า
ใช่ค่ะ cushion มันจะเนียนค่ะมันจะเนียนกว่าลงรองพื้นแล้วมันก็จะเบาบางมากค่ะถูกต้องค่ะคุณพี่ค่ะเก่งมากคุณพี่เป็นช่างแต่งหน้าได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ cushion อ่ะไม่ต้องลงแป้งฝุ่นก็ได้แต่เราสามารถลงได้เพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบให้หน้าแบบว่ามีความเงาเนาะแต่อย่างหนังหน้าอาจารย์อ่ะหน้าไม่ใช่หน้าอาจารย์ไม่ใช่หนังหน้าหน้าอาจารย์ไม่ควร
โอ้ย เอาคำเดิมเลย
แรง
หนังหน้า
โอเค
เราไม่ควรที่จะใช้ cushion ที่เป็น
โอเค
เงาหรือ glow เพราะมันจะทำให้หน้า ยิ่งแบบ มันยิ่งเป็นเทาอ่ะมันจะไม่ดีเราต้องใช้เป็นเนื้อ matte ของอาจารย์ต้องใช้เนื้อ matte เท่านั้นเพราะเราเป็นคนที่หน้าแบบว่ามันอยู่แล้ว
เอาก็ลุกเทาหลีไง
โอ้ไม่ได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 ้ เดี๋ยวเขาจะงง
ทุกคนหล่อไหม
มาละ เสร็จแล้วก็นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราต้องเก็บตรงนี้หน่อย
อะไรน้ำฝน น้ำฝนดู
แต่จริงๆพอเอาจริงๆพอแต่งลุคเนี้ยเมื่อกี้ขนาดอยู่ในลิฟต์คนยังจะจำไม่ได้ถ้าไม่ได้ฟังเสียงนะแต่ถ้าเราใส่วิกเมื่อไหร่อ่ะ
รู้เลย
รู้เลยคือเดินมาจากไหนก็คือรู้เลยเพราะมันคือตัวเรานะคะอันนี้ก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะ นั่นแหละทำไมถึงเราจะต้องใส่วิกอยู่ เพราะมันคือตัวตนของเราแต่แต่งชายก็คือ
ไม่ฉันเป็นชายแท้
โอ้ยเหนื่อย
ชายแท้ที่มีผัว
จะหลอกไอ้ฟอร์ดละ
เป็นผู้ชายที่มีผัวค่ะ
จะหลอกกับน้องฟอร์ดแล้วว่า
งงมาก
เขาว่าอะไรเขาว่าอะไรพูดสิ เขาด่าอะไร โดนตบหน้านะไม่รู้เรื่อง คิ้วก็ต้องปัดจริงๆมันต้องมีคิ้วอาจารย์ก็ต้องอาจจะต้องมีมัสคาร่า
น้องใช้ cushion ของ MAC ก็ดีนะไม่มัน
นะคะเอ็ม
MAC คืออะไรวะ
แม็ก
แม็กอะ เรามีดีกว่านั้นค่ะพี่ผม
แม็กค่ะนี่ไงของก๊อฟก็ใช้นี่ไงกับของอาจารย์เหมือนกันนี่ไงแม็กนี่ก็ที่ใช้นี่ก็คือแม็กแต่ว่าเดี๋ยวของหน้าอาจารย์เนี่ยที่จะไปซื้อเดี๋ยวจะใช้เป็นของดีไปเลยแบบว่าที่แบบคือเป็นแบบว่าดีมากๆของมากๆเลยค่ะนั่นก็คือเป็นยี่ห้อที่แบบมิทีนเราจะใช้อย่างนั้นเลย เนี่ยจริงๆคิ้วก็ต้องมีนิดนึงปัดหน่อยให้มันแบบว่าให้มันเข้มเพราะผู้ชายคิ้วมันก็จะต้องมาหล่อเหมือนวันนั้นอะคิ้วจะหล่อใช่ ต้อง ถูกนั่นแหละ
โดนจำกัดงง
เดี๋ยวดูคิ้วดิอุ้ยคิ้วเข้มจัง
ทุกคนขอจอขอใจให้หน่อยทุกคนขอจอขอใจให้หน่อย
มาแล้วคิ้ว หล่อจัง คิ้วก็ต้องเติมให้มันดูแบบมีมิติ แต่จริงๆแต่งเองไม่อาจารย์ก็ต้องนิดนึงนะคิ้วเพราะว่าเราลง cushion คิ้วมันขาว
เอาอะไรปัดอ่ะ
เนี่ย สี ดำปัดแล้วก็ซื้อสเปรย์น้ำแร่ไว้อันหนึ่ง จบ ต้องมีสเปรย์น้ำแร่อันหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอนี้เสร็จก็ฉีดสเปรย์ที่หน้าไม่จะถามคนแล้วแล้วจะแต่งไปไหนอะ
ก็แบบเวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเวลาไลฟ์อะไร
หรืออะไรไลฟ์สดไลฟ์ผู้ชายเนาะหน้ามันดำเนาะ มันก็ต้องลงนิดนึง จริงแต่เราไม่ต้องเป็นแบบว่าถึงขนาดแบบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไล่ดั้งนะคะคุณดั้งเนี่ยมันคือส่วนสำคัญมาก มาล่ะอุ้ยดูพุ่งเลย จริงๆหมอตำรวจไม่ต้องทำก็ได้นะไลฟ์เอาก็ได้
โอ้ไลฟ์ไทยเขาทำเถอะ
จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะไลฟ์เอาเลยจบไม่แล้วถามหน่อยใครเป็นคนเลือกสีลิปอันนั้นให้ ไปซื้อก็ไม่ถามไม่ไอ้นี่เลย
ไม่ ไม่ดีนะ
ไม่ดี
เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ไม่พูดยี่ห้อแต่ไม่มันไม่ดีจริงๆ
ก็ดีอ่อนนี่แหละ
พูดเลยเหรอ ไม่มันเหนียวมันหนืดจริงๆไม่แล้วไปเดินไปบอกอะไรเขาอะ
เออมันเหนียวหนืดมากใช่
บอกลิปมันเหรอ
แล้วก็รีบแบบที่มันแบบสีมันไม่เออมัน
มีสีนิดนึงไม่จริงๆมันมี
อย่างอื่นที่ดีกว่าใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะเราอาจจะซื้อ cushion Dior แป้ง Dior แต่ลิปเราอาจจะไปซื้อของชาแนลหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นึกภาพออกไหม
อ่ะไปเดี๋ยวพาไปซื้อเลยเดี๋ยวพา
คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ของของเขาทั้งหมดเพราะว่าของเขามันหนืดมันเหมาะกับปากผู้หญิงแล้วเนี่ยนี่ดูดิปากไม่นี่แล้วอ่ะนี่หยุดใช้หรือเปล่าหรือว่ายังใช้อยู่
ใช่ใช่ ปากดีใช่ไหม
ก็ปากก็ปกติก็เป็นคนปากดีอยู่แล้ว ไม่อันนี้คือยังใช้อยู่หรืออะไรอาจารย์นี่เราต้องเติม
ไม่ค่อยได้ใช้
ดีแล้วปากพอใช้แล้วปากมันไอ้นี่เห็นไหมเราเติมสีแก้มให้มันดูแบบเป็นส้มๆชมพูหน่อย
ไม่ค่อยดี นิดหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วเวลาเติมนะคะแต่งผู้ชายไม่ต้องเอาแปรงที่อันนี้สอนแต่หน้าเลยเอาแปรงที่มันเป็นแปรงที่จิ้มสีไว้อยู่แล้วอะทาอย่าไปทาอย่าไปแตะสีเพิ่มเพราะไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นกระเทย ให้ใช้เขาเรียกว่าสีที่ติดอยู่ที่แปรงอะค่ะ
ปัดไปเลย
นะปัดไปเลยถูกเพราะมันจะได้ความแบบนวลมันจะได้ความแบบสีที่แบบว่าเขาเรียกธรรมชาติแบบบ่มออกมาจากแก้มคุณเข้าใจไหม
แล้วตาล่ะ
ตาก็ต้องทำค่ะ
ยังไม่เห็นค่ะ
ตาก็ต้องทาด้วยสีน้ำตาลนะคะเวลาทาตาเนี่ยจะแนะนำผู้ชายสีน้ำตาลก็คือให้ใช้สีน้ำตาลที่ไร้ดั้งนั่นแหละค่ะ เบรนลงไปที่ตา เดี๋ยวจะสอนนะคะวันนี้ มีเวลามากในการสอนเนี่ยคุณก็ใช้สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่เราไล่ดั้งเนี่ยหลับตาค่ะอาจารย์เนี่ยทาลงไปที่กระบอกตา เพราะผู้ชายเขาจะไม่ได้แต่งเยอะแต่เราก็ต้องทาเพื่อให้ไม่ให้ตามันดำแต่วันนี้ตาไม่โหลนะคะวันนั้นตาโหลไปนิดนึงวันนั้นตาโหล
โอ้โห ไม่โหลยังไงอ่ะเพิ่งระบมจากการอันนี้
เมื่อวานวันนั้นตาโหล
มันปิดกั้นค่ะ <laughs> งงมาก
มันปิดกั้นคือไง
พูดพูดอะไรวะไม่ได้พูดอะไรเลย ดีๆไลฟ์ก็ปิดกั้น
อ้าวปิดกั้นแล้วเหรอ
ช่องหลักยังไลฟ์อยู่ไหมฝนดูดิเด็กยังไลฟ์อยู่ไหม
ได้ได้
อ้าวแสดงว่านี้เราไลฟ์ไปก็ไม่มีใครดูใช่ไหมเนี่ย
มีเนี่ย60 กว่าคนโน่น
อุ้ยเยอะอยู่นะ
ทุกคนเคาะจอเคาะใจติทุกคนช่วยกันเคาะจอมันจะได้
ไลฟ์อยู่เลย
เออ
ดีให้มันขายไป คนดูเท่าไหร่
มาละ
306 คน กำลังกินน้ำพริกกันอยู่
อ่ะ
พูดชื่อแบรนด์ไงโชว์ชื่อแบรนด์
อ๋ อห้ามเมื่อกี้หนูถึงบอกว่าอย่าพูดชื่อแบรนด์ อันนี้เดี๋ยวเราดัดขนตานะคะคุณผู้เป็นผู้ชายก็ต้องดัดค่ะดัดแบบเบาๆ ให้ตามันเปิดนะคะคุณขา ให้ตามันเปิดใช่ไหมให้ตามันเปิด เพราะ ให้ตามันเปิดนะคะถามว่ามาคาร่าต้องปัดไหมปัดค่ะแต่ว่าปัดแบบแห้งๆคุณสามารถใช้ขอโทษนะคะเราสามารถใช้มาคาร่าที่มันไม่ได้เป็นมาคาร่าแบบว่าเหลือเยอะอะค่ะ เห็นไหมให้ตามันเปิดใช้มาคาร่าที่เหลือน้อยๆในการทำเลยเดี๋ยวจะบอกให้ค่ะ นี่มาคาร่าที่เหลือน้อยๆแบบนี้นี่แห้งๆอย่างนี้ปัดคิ้วก่อน ปัดที่คิ้วมันเข้มขึ้นหลังจากที่ทาแล้ว นี่นะคะ
ก็ยังถือว่ายากอยู่นะ ถือว่ายากอยู่
<laughs> เอาแต่งเบาๆอ่ะมันยากกว่าแต่งหนักๆแล้วจะบอกเลยอาจารย์เอาจริงๆแล้วยิ่งพวกผู้หญิงที่บอกอุ้ยแต่งเบาๆโอ้เบาๆอ่ะมันยากเด้อไม่ได้แต่งง่ายแต่งให้มันดูเป็นธรรมชาติผู้ชายเป็นธรรมชาติอ่ะเธอมันไม่ได้ง่ายนะแล้วให้มันหล่ออ่ะดูสิไหมคิ้วเขาต้องเข้มต้องคม
อืม
มาดูคิ้วแบบคิ้วมันต้องเข้มต้องคม นี่ถ้าใช้มาคาร่าที่เหลือเยอะๆนะก็แน่น พอแน่นแน่นแล้วมันก็จะไม่ดีอ่ะส่วนนี้ก็ตาค่ะตาแล้วก็ปัดปกติค่ะคุณขา ใช้มาคาร่าแห้งเหมือนเดิม ก็ปัดแบบปกติปัดให้มันปัดให้ทำไมถึงปัดอะล่ะครับเพราะว่าหนึ่ง มันไม่ได้ทำให้ตามันดูหวานนะคะแต่ว่าเพราะเมื่อกี้ที่เราลงรองพื้นน่ะ มันโดนขนตาแล้วทำให้ขนตามันเป็นสีขาวเราก็ต้องปัด แต่ถ้าใครอยากแบบขนตางอนเหมือนแบบพระเอกลิเกก็ปัดเข้าไปได้อีกเลย ปัดเข้าไปได้เลย จมูกสวยมาก จมูกสังเกตมาว่าจะไม่ได้ไล่ให้เล็กนะเพราะผู้ชายเขาจะไม่ไล่จมูกเล็กกัน ปกติเวลาเราแต่งหญิงเราจะไล่จมูกเล็กๆอันนี้เราก็จะจมูกเราก็จะไม่เล็กมากจากนี้ จมูกเราก็จะไม่เล็กมาก จมูกเราก็จะแบบพง เราเอา อันนี้ลงใต้ตา
เออใต้ตาโอเคยัง
นิดนึงนะคะ
ใต้ตาดูโกนมากเลยพี่กอบ
ตอนนี้ลงใต้ตานิดนึงนะคะ
ใต้ตาเหมือนคนไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ใช่ก็เราไม่ได้นอนเปล่า เราโมแต่ กอดกระเป๋าใบละ300,000อยู่
มันจะแตดแคมอยู่
อุ้ย มาค่ะมองเพดานนะคะ นี่แป้ง นี่เก็บงานใต้ตานะคะนี่ ใช้นี่ใช้เบอร์อย่างนี้นะคะนี่คุณค่ะใช้สีแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็นหรอมั้งเนี่ยมันจะเป็นสีออกเป็นสีเนื้อเนื้อนะคะแล้วก็จะเก็บใต้ตาแล้วมันก็จะมีความเงาด้วยมีความแบบพุ่งโปร่งแสงไม่เห็นไหมล่ะ เอาล่ะ มีความเงาเกิดขึ้นตาก็จะพุ่ง ถ้าตอนแต่งหญิงเราก็จะใช้แป้งนางฟ้าแต่แต่งชายไม่ต้องใช้นะคะเราใช้แป้งตัวนี้ นี่ มันจะคล้ายๆแป้งนางฟ้าแต่เป็นแป้งนางฟ้าของผู้ชาย แป้งที่พระบุตรแล้วกันอ่ะ พุ่ง พุ่งค่ะพุ่งอาจารย์ลิฟอาจารย์อยู่ไหน
อยู่ไหนวะอยู่ในกระเป๋าอันใหญ่หรือเปล่าที่เขาเปิดมัน
อ้าวใครเปิดอันนี้เอาไว้เนี่ย นี่เห็นไหมล่ะ มันหนืดแต่ว่าทาให้เกิดสีได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่เราก็จะทาให้มันเกิดสีก่อนปึ๊บเนี่ยมันหนืดเห็นไหมคุณ นี่ทาให้เกิดสี จริงๆสีนี้ก็ไม่เหมาะกับอาจารย์นะคะจะบอกเลยอีดอก BA ก็เลือกใช้ซะสีแดงแป๊ดเลยอีห่าเราแบบ คนผิวแบบผิวไม่ได้สีมาก อ่ะตัวนี้แหละที่บอกว่าเลิศ นี่แหละ
เอออันเนี้ย
อันเนี้ยเลิศจริงเนี่ยมันจะมีความฉ่ำมันจะมีความแบบว่าเติมแค่เฉพาะตรงกลางเนี่ยมันจะเลิศ นี่เดี๋ยวจะพาไปซื้อ
เออสวยดี
ใช่เพราะว่าไอตัวนั้นนะมันหนืดมันไม่สวยอันเนี้ยมันสามารถเติมขอบที่อาจารย์แบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่อาจารย์แบบชอบเลียมันนะได้แล้วมันจะไม่แห้งเห็นไหมล่ะ อุ้ยทำไมปากสวยจังเหมือนคนสักปาก
ไม่แต่สีของพี่หนูก็ว่าสวยนะแต่แล้วก็เติมอันเนี้ยสวยเออ
ใช่แล้วก็เติมวันนี้ได้ก็เดี๋ยวไปพาไปซื้ออันนี้ไงเดี๋ยวพาไปซื้ออันนี้เพิ่ม
มันไม่ไอ้นี่เกิน
อ่ะแล้วก็ต้องสเปรย์ setting นะคะเป็นผู้ชายก็ต้องใช้สเปรย์ setting เหมือนกันหลับตาค่ะอาจารย์ ทำไมถึงต้องใช้สเปรย์ setting เพราะจะได้ทำให้ลดความขาวลงนะคะความเงาต่างๆเอาตายหาแล้ว โอเคค่ะเรียบร้อยไปค่ะ
เออดูดีอะเหมือนแขกเลย
เออใช่พอแต่งแล้วน่าเหมือนแขก
เออ แล้ววันนี้เขาเซ็ตผมให้ดีใช่
ใช่วันนั้นเซ็ตผมเลียหูมาก
โอ้
วันนั้นเซ็ตผมได้เลียมาก ไปค่ะทุกคน พร้อมเจอกันที่เอ็มสเฟียร์ค่ะเดี๋ยวจะพาพี่แพรรี่ไปช้อปปิ้งเครื่องสำอาง ชาแนล
พี่ก๊อฟมีกรรไกรไหมคะ
ชาแนลไม่มีเลย
พี่ก๊อฟเอาอันนี้ออกก่อนอันนี้
ไหนมาซิตัดก็เอาออกนั่นน่ะ ไม่ต้องถึงมือพี่ก๊อฟหรอก
รองเท้า
เปลี่ยนก่อน
ใส่ถุงเท้าไหมพี่
ต้องใส่สิ
ถุงเท้าอ่ะ
ใส่สิเดี๋ยวเอาถุงเท้าใส่ อย่างนี้นะพี่ก๊อฟนะ
แต่งตัวมาดแมนดูมา
ไหนดูซิ เออนั่นแหละเกาหลี
แต่เสื้อมันจะออกมาอย่างนี้เหรออย่างนี้ใช่ไหม
แม่
เพราะปกติ
จริงๆเสื้อมันยาวไปเนาะ เราจะต้องถกเสื้อขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวเราทับสิ ทับแล้วก็ปล่อยให้มันอันนี้นิดนึงอ่ะ
เอาปล่อยเออใช่ใช่เดี๋ยวดึงออกมาอย่างนี้อ่ะทับแล้วก็ดึงแบบดึงออกมา
เดี๋ยว
แล้วก็ดึงออกมาให้มันหลวมๆถูกนั่นแหละแล้วก็ดึงออกมา เดี๋ยวได้ยัง
อ่ะดึงให้มันหลวมๆให้มันแบบ
ดึง เออนั่นแหละเอาลงมาอีก
ตั้งอย่างนี้เออ
ลงมาอีกนิดนึงจะได้ ปิดพุง อ่ะน่ะเห็นปะดีกว่าไหมดีกว่าไหมพี่น้ำฝนดีกว่านะเพราะว่าดีกว่าแต่ว่าดึงให้มันใช่เนี่ยแหละจริงๆอาจารย์เวลาซื้อเสื้ออาจารย์ก็ต้องอย่าซื้อให้มันยาวถึงนี่แล้วนะต้องซื้อให้แค่แบบแค่นี้
ต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้ใช่ถูกต้อง แล้วก็กางเกงมีสีนี้กับสีดำพี่ก็ว่าไหนสวย
ดำก็สวย
เออดำก็สวย
ดำก็สวย
ดำมันจะเป็น all black ไปเลยนี่มันดูจืดไหม
ใช่หรือว่าดำดีกว่า
สีดำอยู่ไหนฝน
สีดำอยู่ข้างล่าง
ได้ฝนมาสีดำมาดีกว่า
ไม่แล้วถ้าสมมติว่าเราไปดูแล้วเขาแป๊บๆเราก็เดินออกแล้วเราไปช้อปปิ้งของเรา
เออ
แค่ไปแบบว่าเผื่อเจอป้าตรงป้าตืออะไรอย่างเงี้ย ไปหาให้เห็นหน่อย
กุญแจรถอยู่ไหนนะอยู่ไหนดีเนาะ
ใส่สีดำดีกว่าพี่ว่าสีนี้มันจืดไป all black ไปเลย
อุ้ยเดี๋ยวเปิดให้หนูได้นะหนูได้โทรศัพท์ไปนะ
เอออันนี้ให้เขามาขนเลยไหม
เออเนาะ
ใช่บอกเขาเลยเดี๋ยวพี่ฝนไปพี่ฝนก็บอกเขาเลยว่าขนเลย ใช่ไม่เสียเว ใช่อาจารย์มันควรจะต้องเป็นสีดำกางเกงมันดูไปแบบ
ใช่ปะ เออเกมมันไม่ได้
มันดูไปทะเลไปนิดนึง
ใช่ใช่
กางเกงมันเหมือนไปทะเลอุ้ยของหนูขอกินนะคะ
มันดูเบาไป
ลง กางเกงเหมือนไปทะเลไปหน่อย มาขายเจ๊ป๊อกก็จะเปลี่ยนแล้วของ
เดี๋ยวขอสีดำดีกว่า ไม่ชอบสีนี้ชอบสีดำแบบให้มัน all black ไปเลย ให้มัน all black ไปสีนี้มันดูจืดไปเสื้อดำกางเกงดำแล้วก็อันนี้ข้างบน โอ้ยแต่เท่แล้วนะแบบนี้ คนแบบจำไม่ได้นะ
น่า
เอาดี
น่าสิเขาจะไม่รู้สิว่าเป็นอะไรเพราะมันแขก
ๆรู้เชื่อสิ
มันเป็นแขกเกิน มันเป็นแขกเกินอ่ะ
<laughs> เสื้อสวยไหมทุกคนเสื้อตัวนอกสวยนะเท่ดี
สวยสวย
เก๋ดี
อ่ะเดี๋ยวน้ำหอมก่อนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก็เจอละ แต่ว่าลืมน่ะ
เออดูมีใส่กางเกงขายาวแล้วดูเป็นผู้ดีขึ้นมา
เออ ไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวเราถึงเราเผื่อเราไปไม่ทันหรือทันไงก็แล้วแต่เราก็ต้องไปเดินห้างเดินอะไรเข้าใจไหมคุณพอเราไปเดินห้างอะไรที่มันเป็นแบบว่าห้างที่เขาเรียกว่าเป็นห้างที่
ใช่ใช่
เออ <laughs> พวกที่ขายพวก counter brand อะ เนาะบางทีอะเราก็ไม่ได้ว่าไงเนี่ยพอเราแต่งตัวไม่ดีเขาก็ไม่ค่อยอยากจะแบบ ดูแลเราเท่าไหร่
มีขายให้เออ
อันนี้เราก็ไม่ได้ว่านะจะเป็นอย่างนี้จริงๆดูแบบเหมือนเราไม่มีเงินนะเนาะ จริงๆก็คือแต่งตัวดีแต่ก็ไม่มีตังค์นั่นแหละแต่ว่าก็แต่งตัว <laughs> ให้มันดีไปก่อนอะเนาะเข้าใจไหมเพราะมันคือfirst impression นะเนาะมันคือภาพที่เห็น ครั้งแรกก็อยากให้เขารู้สึกว่าเออเราแต่งตัวแล้วก็โอเคดีกว่าเราใส่กางเกงขาสั้นที่มันเป็นชุดนอนไป ไม่หอมตรงนี้กลิ่นนี้หอมหอม ดูดีอาจารย์หล่อเลยกางเกงดำจะหล่อกว่านี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกใส่เป็นฟิลเตอร์ผู้ชายไปเลยดูซิมันจะเป็นยัง
กางเกงดำจะหล่อกว่านี้
ใช่ใช่สีนี้จืดไป นี่มันต้องเอฟเฟกต์อันนี้เลย มึงแขกชัดๆ
ใช่เห็นปะล่ะ น่าไปดูแขกเลยเพราะ อุ้ยคิ้วเขาเข้มเลยรู้ป่ะตอนนี้เหมือนใครเหมือนพี่ต้นเลยอะ ต้น
เออ
ต้นอะต้นที่ชอบเออนั่นแหละขายต้นเลยอะแล้วพอไปปลูกผมอะ
เอออีต้น
เหมือนพี่ต้นเลยอะต้นที่ชอบเราเนี่ย18 บวกอะ นะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวเอาสีดำมาก่อน
เดี๋ยวเราสีดำก่อน
แล้วก็ลดหุ่น
แล้วก็สะพายกระเป๋าอย่างนี้อาจารย์เหมาะเลยดำแมทเลยเห็นไหม
ทุกคนเอานี้มายัดใส่นี่อีกแล้ว
นี่เดี๋ยวไปเอาไปอันนู้นก็ได้อาจารย์เนี่ยไว้นี่
เอาใส่กระเป๋าใหญ่นู้น
เอา ใหญ่กระเป๋านี้ก็กลายเป็นลูกเมียน้อยไปละ มันกลายเป็นลูกเมียน้อย
อย่างเงี้ยพี่ก๊อฟนะเท่ดี
ใช่
อย่างเงี้ยสะพายอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อย่างนั้นแหละถูกต้อง นั่นเลยรู้เรื่องเดี๋ยวจะพาไปเดินนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปแบบ ก็คือ เหตุผลไปดูก็คือเป็นเหตุผลรองแต่เหตุผลไปช้อปปิ้งก็คือเป็นเหตุผลหลักอ่ะ
หรือเอาก็ได้ หรือเอาดีกว่าเท่ดี
ก็ได้ถือก็ได้สบายก็ได้ถ้ามันหนักก็ถือ โอเค
โอ้ เสื้อตัวนอกเอาไว้
ใส่ไหนคะอาจารย์จะใส่อันไหนรองเท้าอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะซื้อเสื้ออย่างนี้ไว้เยอะๆละ
ใช่เสื้อเกาหลีแบบที่ฝอชอบใส่อ่ะ890 1,090 บาทนี่อาจารย์เท่าไหร่
ใช่ประมาณนั้นแต่ว่า
ใช่ประมาณนั้นเลยอาจารย์เอาใส่คู่ไหน
สีเขียวดีกว่าไหมหรือจะสีนั้นสีแดงไหม
เอามาแล้ว
แดงเหรอจริงๆแดงดำมันก็สวยเพราะว่า
สีเขียว
อ่ะ
ใช่มันดูดี
อะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นดำทั้งหมดไงแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะขอนึกก่อนแดงดำก็ได้เจเพราะว่ามันเป็นดำทั้งหมดไง
ใช่ ใช่
ถูกป่ะอยู่ดีมันจะมีเขียวขาวโผล่ขึ้นมามันก็ประหลาดไง
มันตลกดีนะ
ลองดูก็ต้องลองใส่ก่อน
ป่ะ
ไปเลยพี่
อ่ะแล้วเขามายังรถเขามายัง
บอกเขาแล้วว่าให้เขาเอามา โทรศัพท์อุ้ยเข้ามาอยู่ในไลฟ์นี่ ฮะ
อ้าวเอารองเท้าใส่ยี่สิเจใช่ไหมหรือยังไง ต้องใส่ไหม
เออใช่ ใส่เลยก็ได้
ใส่รวมไปเลยเดี๋ยวหาย
ต้องซื้อแบบ
อ้าวอันนี้เพิ่งซื้ออีกแล้วเหรอ
ใช่
ซื้อเมื่อวานกับไอ้สองอะนะสอง
ใช่ค่ะ
อ๋อมารวมอันนี้เลย
แล้วก็แว่นด้วยเดี๋ยวแว่นยังไม่ได้นี่นะนี่เอาน้ำไปกินด้วย
เฮ้ยหนูอยากใส่แว่นหนูมีแว่นมาหรือเปล่าวะลืม
อุ้ยพี่ขนเออะไรนะพี่ขอน
อ้าว เหมือนหนูก็มีแว่นมานะ
ก่อน
นี่เอาค่ะโอเค แล้วนะ
เออสีดำดีกว่า
ใช่เพราะว่ามันดำหมดเนี่ย
เขาเริ่มบ่ายโมงครึ่งบ่ายนี้คงเดินมาแล้ว10 ประเทศอ่ะ
จริงเหรอ
เราไปถึงก็ไม่เป็นไรหรอกเราไปถึงเราก็ไป ดูไปว่าแล้วก็เข้าไป
จะตอบแซ่บไปเรื่อยเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราก็พอตรงนั้นมาเป็นห้างเดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปดูชาแนลข้างบน
ห้างอะไรนะ
เอ็มสเฟียค่ะมันเป็นห้างใหม่อาจารย์ยังไม่เคยไปใช่ไหมโอ้โหคนจีนเยอะมากห้างที่มันมีนี่ไงไอหมีอ่ะ
ยัง
มีเนยอะเหรอ
ห้างนี้แหละ
ตายหาแล้วคนนี้แน่นเลยเหรอ
อ้าวเหรอ
โอ้คนแน่นสิ นี่แหละห้างนี้แหละที่มีหมีเนยอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อนก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวเราลงไป
ได้ให้เขาลงไปข้างล่างเลยพี่ก๊อฟจับเสื้อให้หน่อย
ได้ค่ะได้แป๊บนึงนะ
อย่างนี้ดีกว่าเอาแบ็คดีกว่า
เอออาจารย์ต้องผูก
เออ
เรา
สิ
ไม่ผูก
เอาไม่ผูกเหรอ
ไม่ผูกไม่ผูกเขาไปแบบนี้พี่
ไม่ผูกไม่ผูกปล่อยอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้เลยเท่
ปล่อยไว้เลยเหรอ อ๋อโอเค
ไปงี้เลย
ๆอ่ะเสื้อเฉยๆว่าให้มัน
ข้างหลังไม่เป็นไรหรอกเอาข้างหน้าออกมาให้มันปิดๆหน่อย โอเคเก่งปะล่ะเออเพราะนี่มันยาวอาจารย์ออก ใช่นี่มัน
อย่าลืมอันนั้นที่สายชาร์จใครคะ
ใส่ดูตลกว่าไม่ดูตลกนะ
ไม่แต่มันตลกใช่ใช่
แฟร์ๆดิ
โอเคแล้ว
รอรอ
นั่นแหละ ดีมากค่ะ
โอ้ยหน้านึกว่าแขกเดี๋ยวใส่แว่นยิงเก๋าเลย
หน้าเหมือนต้น
ต้นไหนคะ
ตัวนี้ต้น ทุกคน
หน้าเหมือนชีต้นไปถ่ายรูป
ทุกคนจ๋าจะไปแล้วนะ
เล่นกันดีกว่า
ไหน ถ่าย TikTok หน่อยไหม
ไปถ่ายที่นู่นกันไง
อ้าวเออใช่
ที่นู่นไปถ่ายที่ห้างกัน
ลุคแบบ แมนแมนบอยๆนะคะวันนี้
ไปถ่ายที่ห้างกันดีกว่า
รอรอวันนี้รอจริง
เพราะว่ายังแต่งหญิงไม่ได้นะจ๊ะ
รอรออย่างผมใครจะทนมา
รถ
อ้าวผลเอารองเท้ามาให้พี่
รอ
ผู้ชายเล็บเจล ชายแท้เล็บเจล อีกรองเท้าอยู่ข้างๆ
อืม น้ำเกือบพุ่ง
ทำไม อย่าลืมของนะหนูใช้ของดียัง
นี่แล้ว
ของไปหมดเดี๋ยวไปเคลียร์ของหลังรถ
หลังรถหนูเคลียร์มาไว้ข้างๆแล้ว
เออ
แกลเลอรี่เอ็ม
อะไร
ไม่มันจะบอกโชว์อยู่ที่แกลเลอรี่เอ็มแกลเลอรี่เอ็มคือตรงไหนก็ไม่รู้ป่ะ
เอ้ยเอากาแฟกลับไปให้แม่สัก เอาไปบดอ่ะ เอาป๊อปคอร์นกลับไปให้แม่ได้ไหม
ฮะ บ้าไปกินหลายวันแล้วกินท้องเสีย
เดี๋ยวพออยู่กับอาจารย์เสร็จไปพัทยาต่อเนี่ย
เหรอ
ไปดูสิเอาอย่างนี้ลงไปดีไหมไปใส่ข้างๆกระเป๋าไปเลยได้ไหม
ทุกคนโอเคไหม
ได้
มันใหญ่ไปไหม
ทุกคนโอเคไหม
เอาเปลี่ยนกางเกงเออเปลี่ยนกางเกงดูเร็วดี
ดูดีนะ
ทุกคนโอ
เลย
เห็นปะล่ะ
เคไหม
ดูดีเลย
ได้ไหมได้อยู่
ได้
เอาเพราะว่าเดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปซื้อเครื่องสำอางจะได้ดูแบบเป็นลุคแบบดีๆกับเขาบ้าง
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ็มสเฟียจ้าทุกคนจ้าเหมือนพี่ต้นเลยมาใส่เสื้อ
ไปแล้วจ้ะ
ต้นเลย
ใช่ต้นมันใส่